สวัสดีครับ มาพบกับ Nissan Navara NP 300 2.5 เกียร์ธรรมดา ปี 2019 คันนี้ราคา 319,000 บาทครับ ลูกค้าบอดีออกรถจบอยู่ที่ 10,000 บาทครับ ผ่อนตกงวดละ 6,387 บาทครับ 72 งวด ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซีครับ เกียร์ธรรมดาแคปเปิดได้ กระจกไฟฟ้า Airbag คู่ รถสวยบางเดิมครับ ภายในสะอาดเรียบร้อย เบาะผ้าสีครีม มีจอ กล้องถอยหลังนะครับ เบาะสวย ภายในสวยสะอาด ไม่มีแตกไม่มีขาด แคปเปิดได้ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ มือเดียวป้ายแดง คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี มีกล้องมองถอยหลังนะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 ครับ สนใจโทร 061-443-2829